สวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้เรามีเมนูแกงมัสมั่นพร้อมแกงสายบัวนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อย มาทานด้วยกันนะคะ มีแกงสายบัว แกงสายบัวสดๆก็จะมีความหวานนะ หอม หอมปลาทู เพื่อนๆลองไปเอามาแกงดูนะคะ รับรองอร่อยนะคะ อันนี้ก็คือไม่เคยแกงนะคะ แล้วก็ไม่เคยกินด้วยแกงสายบัว ครั้งแรกนะคะ ได้กลิ่นของปลาทูนะคะ หอมมากๆนะคะ ใส่ข้าวไป โป้ให้ อันนี้แกงมัสมั่นนะคะ มันฝรั่งนุ่มๆนะคะ อร่อย นี่ให้ดูนะคะ นี่ หวังรวยบอกว่า ขอกินด้วยนะคะ น้องหวังรวยอยู่ข้างๆห้อง บอกว่าขอกินด้วย อร่อยมากนะคะ อากาศร้อนมาก เมื่อคืนฝนก็ไม่ตก เหมือนจะตกนะคะ อุตส่าห์ไปล้างทำความสะอาด ห้องที่ช่างทำมันไม่สะอาดมันสกปรก นึกว่าฝนจะตก ไม่ตกเลยนะคะ อร่อยแท้ ภูมิใจนำเสนอนะคะนี่ แต่ถ้าทำขายก็คงยังไม่นี่หรอกค่ะ เพราะว่ากลัวลูกค้าหายหมดนะคะ แต่เราทำกินเองอะ